สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่ภาพชีวิตได้นำเสนอคอร์สล้างพิษตับไปแล้วในภาพชีวิตล้างพิษตับตอนต้น วันนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องในชื่อ ล้างพิษตับตอนจบ คุณผู้ชมจะได้รู้กันเสียทีว่า หัวใจสำคัญของล้างพิษตับคืออะไร อย่าลืมติดตามชม ขั้นตอนในการล้างพิษตับ สูตรระยะสั้น 3 วัน สีมาอโศก เริ่มจาก การอดอาหารเพื่อสุขภาพเป็นการหยุดกระบวนการสันดาปอาหาร ทำให้ร่างกายได้มีเวลาฟื้นฟูและเยียวยาตัวเอง น้ำที่ให้ดื่มในคอร์สล้างพิษตับ คือน้ำด่าง หรือที่เรียกว่าน้ำอัลคาไลน์ จะมีการสอนให้ผู้เข้าอบรมเข้าใจถึง oil pulling ซึ่งเป็นวิธีการชำระล้างสิ่งสกปรกในช่องปากด้วยน้ำมันมะพร้าว ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติ แล้วก็สอนการทำกัวซา ซึ่งก็คือการขับพิษ แบบแพทย์จีนแผนโบราณ
ครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งซองแล้ว
ที่ในตารางที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ก็ไม่เห็นได้พูดถึงเรื่อง
คนให้เข้ากัน
อาหารการกินอะไรนี่ก็คือ อาหารการกินเราปล่อยไปกินยังไงครับผม
ก็เน้นอดค่ะ การล้างพิษที่ดีต้องอด
เอาตกลงนี่คือ3 วันนี้อดเหรอครับ
ตกลงอดค่ะอด แต่สามารถดื่มน้ำมะขามกับน้ำข้าวโอ๊ตได้เท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่สำหรับคนที่แบบอยากจะอดแบบคลาสสิกหน่อยก็เป็นน้ำผลไม้สกัดก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำ ไม่ต้องกินกาก
ถ้าเป็นอย่างนี้เริ่มโหดขึ้นมาแล้วนะครับ
โหดค่ะโหด
เริ่มมีอดข้าวแล้วเริ่มโหดแล้วครับ
แต่เราจะต้องพูดถึงความ ข้อดีของการอดทุกครั้งร่างกายมันจะขับพิษได้ดีกว่าที่เราจะกินเข้าไป
แล้วคนให้เข้ากัน พอคนให้เข้ากันแล้วก็ค่อยกินนะครับแต่ใครไม่มั่นใจกลัวว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายหรือเป็นคนธาตุอ่อนไม่ต้องกินก็ได้นะครับ
ในช่วงของการอดอาหารเพื่อสุขภาพ ก็จะให้มีการทำความสะอาดขจัดมูกมัน หรือที่เรียกว่า ลิท็อก คือการดื่มน้ำสมุนไพรเพื่อเก็บกวาดไขมันและสารพิษ สลับกับการดีท็อก
แล้วก็นี่ไคลแม็กน้ำมันมะกอก 150 ซีซีที่ทุกคนต้องกินพรุ่งนี้ เราจะมีน้ำสับปะรดกับน้ำมะขาม ประยุกต์มาจากน้ำมะนาวแต่ก่อนมันกินยากก็ใส่เข้าไปอีก150เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ทุกคนจะต้องกินประมาณนี้ พอๆกันเลย เอาให้พอๆกันคนละประมาณนี้ เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับผม
อ๋อมันออกขมขมเค็มเค็มเลยแต่เค็มจะน้อยกว่าขม
กินง่ายไหมครับ
ก็ถ้าเปิดกั้นใจทีเดียวก็กินได้หมดเลย
อ๋อ
ชุ่มคอ มันชุ่มคอ อย่าหายใจกั้นใจแล้วก็ เงยหน้าเงยหน้า กินเข้าไป
มันฝาดฝาดครับ มันเลี่ยนๆหน่อย
รสชาติออกเฝื่อนๆนิดนึง นิดหน่อยแต่กินได้
เข้าใจว่ามันจะกินเวลาไหน แล้ววิธีการกินน้ำมันมะกอกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปคิด ผม ได้ทุกวันครับ
จะให้ล้างระบบลำไส้ก่อนนะครับโดยการอดอาหารเราจะไม่เพิ่มอาหารใหม่ลงมานะครับแล้วเราก็จะทำดีท็อกเนี่ยไล่เอาอุจจาระที่ตกค้างในร่างกายเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับจนเราว่างพอลำไส้ว่างปุ๊บเข้าสู่โปรแกรมที่2ก็คือเราจะกินนะครับน้ำมันมะกอกผสมกับน้ำผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้การดึงล้างพวกไขมันหรือว่าสารพิษต่างๆที่อยู่ในตับของเราตับอ่อนถุงน้ำดีพวกนี้ออกมาครับ
ผมคิดว่าคนทั่วไปส่วนมากจะรู้ว่าดีท็อกเขาใช้วิธีอะไรกันยังไง
ครับ
เลือกอย่างพวกสวนทวารอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ส่วนมากพอเราได้ยินแวบแรกปั๊บเราจะความรู้สึกแบบเสียวไส้แล้วก็มองไปทางแง่ลบอะไรเงี้ยความจริงมันเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วการดีท้องเนี่ยเป็นหลักการที่ง่ายมาก นะครับก็คือเอาน้ำนะครับจ้องเนี่ยเข้ามาในร่างกายเราผ่านหนักมันก็เข้าไปในลำไส้ใหญ่ แล้วน้ำเนี้ยมันจะไปดึงเอาอุจจาระออกมามีแค่นี้เองคือการสวนนะครับ
หลักการมีแค่นี้เลย
ถ้าภาษาไทยเราคือสวนเอาน้ำสวนทวารเข้าไปในลำไส้แล้วก็ดึงอุจจาระออกมาเพียงแต่ว่าพอเราฟังดีท็อกหลายคนเขาก็รู้สึกว่าเสียวไส้มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่วิธีทางธรรมชาติความรู้สึกคนนะครับว่ามันไม่ธรรมชาตินะการดีท็อกเนี่ยการถ่ายปกติสิธรรมชาติ
เหมือนกับว่าเราไปเร่งมันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บว่าถ้าจะเอาความเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย บางทีเราอาจจะเข้าข้างตัวเองว่าถ้าเราวิธีที่ผิดธรรมชาติวิธีไหนแล้วเราคิดว่ามัน work เราก็เชื่อวิธีนี้แต่ถ้าวิธีอื่นที่เรายังไม่เอาด้วยเราอาจจะมีจิตต่อต้านผมยกตัวอย่างเช่นการแปรงฟันเนี่ยแปรงฟันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์เลย แต่มนุษย์แปรงฟันทุกวัน
อืม
ใช่ไหมครับคือการทำความสะอาดในช่องปาก ใช่ไหมครับอาบน้ำเขาก็อาบทุกวันได้นี่
ครับ
ทั้งที่คนเราเกิดมาธรรมชาติของมนุษย์ไม่ได้อาบน้ำเราก็ไม่รู้ว่าเรามาอาบน้ำกันเมื่อกี่แสนกี่หมื่นปีที่แล้วตอนที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์วานอนเราอาจจะไม่ได้อาบน้ำก็ได้ทีนี้เสร็จปุ๊บว่าด้วยความที่เราเข้าใจว่าอะไรก็ช่างบางวิธีเรามองว่ามันผิดธรรมชาติแต่ว่าถ้าสิ่งนั้นเนี่ย มันมาทำให้ร่างกายเราสะอาดขึ้นนะครับหรือว่ามีของเสียน้อยลงอะไรก็ช่างนะครับมันทำให้ประสิทธิภาพของร่างกายเนี่ยทำงานได้อายุยืนนานขึ้น เรามองในมุมนี้
อาจารย์ครับที่ผ่านมานี่ก็คือเคยมีกรณีร้ายแรงเกิดขึ้นไหมครับเช่นแบบว่า
ร้ายแรง
ช็อกเป็นลมหมดสติอะไรเงี้ยครับ
มีบ้างครับมีบ้างเหมือนกัน ก็คือเคยมีก็เป็นญาติธรรมเรานะฮะก็มีเอฟเฟกต์บ้างก็คือเขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างอยู่ทีนี้เสร็จปุ๊บในการอดอาหารหรือบางคนอาจจะเป็นภาวะพวก hypoglycemia แบบร่างกายเนี่ยมันขาดน้ำตาลตกกระทันหันอาจจะมือไม้สั่นอะไรมีบ้าง นะครับแต่ว่าน้อยมากเลยเพราะว่าหลังๆเนี่ยคอร์สที่เราจัดเนี่ยจะเป็นคอร์สที่สั้นจะไม่ลากยาวทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยภาวะพวกนี้เนี่ยจะลดลงได้เยอะแล้วเราก็จะมีพวกน้ำข้าวน้ำอะไรให้กินซึ่งจะชดเชยน้ำตาลให้เขา ครับก็น้อยลงครับนานๆอาจจะมี
ครับ
<laughs> ผมอยากให้เป็นโดยธรรมชาตินะครับเหมือนกับว่า ถ้าใครที่มีศักยภาพที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้และช่วยคนได้เนี่ยโหเป็นดีเลยนะ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นยากเหมือนกันกว่าจะเกิดแบบนี้แต่ว่าโดยลักษณะที่ว่าเขาไปทำให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องวงเล็กๆก่อนค่อยขยายเนี่ย ตรงนี้นะครับคิดว่ามันโอกาสมากกว่านะครับก็มีบางส่วนเขาก็ไปทำคอร์สเองต่อได้อีกก็มี
อืม อืม
ยีราฟเกือบเสียการทรงตัวเพราะนักล่าหลายตัวกัดขย้ำติดอยู่
สามัคคีกันมากเลยสิงโตเนี่ยนะ
และอย่างเรื่องที่มีสมณะมาให้ธรรมะนี่ก็คือว่าประโยชน์ตรงนี้
นี่คือหัวใจเลยนะครับนี่คือหัวใจคือทำให้เนี่ย คนที่เขาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยครับเริ่มเห็นความเป็นจริงเริ่มเห็นสัจธรรมของชีวิต ว่าชีวิตของเรามันไม่ใช่เกิดมาเพื่อความอร่อยเพื่อความสนุก เพื่อใช้ชีวิตเสพแต่จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ล่อหลอกให้เราเนี่ย
ครับ
ทำให้ ร่างกายของเรานะครับหรืออวัยวะของเราตัวของเราเนี่ยมันเสียหายล้มตายลงไปเร็วขึ้นมันเป็นสิ่งที่ล่อหลอกตรงนี้เป็นทางจิตวิญญาณมันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแต่ให้ความรู้ทางด้านสุขภาพแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดทำให้จิตวิญญาณของมนุษย์เป็นมนุษย์ไม่ได้ยังเป็นสัตว์อยู่ยังเป็นผีอยู่นะครับเขาก็จะยังทำลายร่างกายเขาต่อไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับสิ่งนี้มันเหมือนกับเป็นการตื่นนะครับตื่นที่ขณะที่เราไม่ได้หลับแต่เรากำลังเมากำลังหลงอยู่ นะครับสิ่งนี้จะเปิดจิตวิญญาณเราให้เข้าใจความเป็นมนุษย์เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องปรุงก็อร่อย แล้ว
ครับ
ต้มทรงเครื่องรสชาติ นุ่มๆ
ในทางธรรมชาติคือธรรมชาติมันรักเราเนี่ยมันสร้างข้าวมาให้เรามันยังสร้างเปลือกกล้องมาเพื่อขัดขวางการย่อยให้เราพอเราย่อยได้ช้าลงมันก็ปล่อยประจุน้ำตาลทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยมันค่อยๆดูดซึมใช่ไหมครับมันจะเป็นการควบคุมสภาวะน้ำตาลได้อย่างบางคนเนี่ยแค่เปลี่ยนจากข้าวขาวไปเป็นข้าวกล้องคุมน้ำตาลได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็ตัวอื่นลดไปลดมา
แต่ตอนนี้
เสมอนะครับ
เริ่มข้าวกล้องสีผสมกัน
ครับเนี่ยอย่างวันนี้บางคนที่ไม่เคยกินเรามากินขนาดข้าวต้มที่นี่ทำไมมันยังรู้สึกมันหยาบหยาบเกล็ดเกล็ด จริงๆแล้วตรงนี้แหละมันจะช่วยเหลือเรา <laughs> ใช่ไหมครับบางคนกินข้าวต้มมันต้องโจ๊กนะมันต้องเนียนมันต้องละมุนใช่ไหมครับพอมากินอย่างนี้ปุ๊บเนาะมันไม่ค่อยถูกรสชาติที่เราเคยกินเท่าไหร่แต่ว่าก็อาศัยว่าเอาอดมาเกือบ2 วันแล้วมันก็กินจนได้แหละงานนี้
เมื่อกี้ยังมีความรู้กับอาจารย์ชัยบอกว่ากินข้าวกล้องนะมันจะช่วยเราระบบย่อย
ใช่ครับ
ขัดขวางกันนั่นอ่ะไหนเรารู้แหละ
ครับ
ในวันสุดท้ายของการล้างพิษตับ หลังจากผ่านการลิท็อกด้วยการดื่มน้ำมันมะกอกผสมน้ำผลไม้ในตอนเย็น รุ่งเช้า หลังจากที่ผู้เข้าร่วมการอบรมทำดีท็อกด้วยการสวนลำไส้ ก็จะขับถ่ายอุจจาระออกมามากมาย และนี่คือขั้นตอนสำคัญ การตรวจอุจจาระที่นำมาเรียงใส่ถัง
เช็คของเสียนี่คือมีความหมายยังไงครับผม
เช็คของเสียนี่คือเป็นความสำคัญเป็นหัวใจอย่างหนึ่งเลยนะครับของ คอร์สล้างพิษคอร์สนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ถูกผลักดันออกมาจากร่างกายนะครับโดยเฉพาะอวัยวะ3ชิ้นหลักๆก็จะมีตับอ่อนถุงน้ำดีหรือท่อน้ำดีพวกนี้นะฮะ คือพอมันออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ่ายทิ้งไปเลยเนี่ยนะครับเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีลักษณะของอะไรมากแค่ไหนอย่างเช่นสารพิษเป็นลักษณะไขมันเร็วๆหรือว่าจะเป็นลักษณะของเสียที่ร่างกายขับมาเม็ดเลือดแดงตายอะไรพวกนี้นะครับจึงเป็นความสำคัญนะครับเขาจะได้รู้ด้วยว่าสิ่งที่ออกมาจากตัวจากร่างกายคือการสะสมสิ่งที่ไม่ดีนะครับมันจะส่งผลต่อการระมัดระวังในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นการกินการอยู่หลับนอน โอเคครับ ครับ มีเม็ดเลือดแดงตายข้างล่างหนาประมาณเซนกว่านะครับแล้วก็มีก้อนไขมันนะครับก้อนไขมันสีเขียวคล้ายคลึงกับก้อนนิ่วในถุงน้ำดีนะครับคล้ายๆคลึงอย่างนั้นสีเขียวๆนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตะกันลำไส้นะครับอันนี้เป็นส่วนของตะกันลำไส้นะครับพวกนี้มันจะยืดๆนะครับหยุ่นๆ
ไม่มีอะไรดีก็ดีแปลว่าดี สมกับปวด
ออกได้ก็ดี
สมกับ
ได้ก็ดีแล้วครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับ โดยหลักๆของมันของเสียจะถูกแบ่งออกเป็น3ชั้นนะครับชั้นที่ลอยคือชั้นที่เบาที่สุดคือไขมันทุกประเภทไม่ว่ามันจะเป็น ก้อนนิ่วนะครับหรือจะเรียกว่าก้อนไขมันนะครับไขมันที่เป็นเปลวเป็นข้นนะครับก็จะลอยอยู่ชั้นบนส่วนชั้นกลางนี้จะเป็นลักษณะของของเสียที่เป็นลักษณะเหมือนกับเซลล์ที่หมดสภาพที่เสียหายนะครับมันก็จะลอยเป็นลักษณะวุ้นหรือว่าเหมือนกับสั่งขี้มูกลงไปในน้ำเนี้ยอยู่ในชั้นกลางๆนะครับชั้นล่างสุดที่หนักที่สุดมันก็จะเป็น ซากศพของเม็ดเลือดแดงที่มันแตกตัวแล้วที่ใช้งานไม่ได้เขาเรียกว่าสารบิลิรูบินนะครับมันจะมีหลักๆอยู่3ชั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่น
ผมก็สังเกตว่ากลิ่นก็แรงครับ
แรงครับ เราจะสังเกตได้ว่ากลิ่นมันไม่เหมือนอุจจาระปกติใช่ไหมครับเราจะอุจจาระออกมาคือเป็นอุจจาระที่เป็นกากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่กลิ่นมันก็จะแบบหนึ่งการหมักคนละแบบแต่อันนี้จะเป็นของเสียที่ลักษณะตกค้างในนานนะครับตกค้างในร่างกายนานแล้วก็อยู่ในคนละจุดอยู่ในทางเดินท่อน้ำดีกลิ่นมันจะออกมาอีกแบบหนึ่งมันจะมีแบคทีเรียคนละประเภทคนละชนิดกันออกมาคือน้ำมันเสียที่ตกค้างอยู่ในตับแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะกดเส้นประสาทหูได้นะครับพอตับเนี่ยเกิดความร้อนมากๆเนี่ยเส้นประสาทหูจะเริ่มไม่ทำงานหูจะตึงได้นะครับ พอออกแล้วจะทำให้ประสาทหูค่อยๆดีขึ้นนะครับ มีเม็ดเลือดแดงตายอยู่นะครับยังมีอยู่บ้างนะครับ
ผมเห็นแล้วมันเหมือนกับมันถ่ายน้ำมันเครื่องรถเลย
ถ่ายน้ำมันเครื่องรถเลย
อย่างนั้นเลย
น้ำมันกิโลอ่ะอย่างไงงั้นเลย
ครับ
ครับผม
แล้วทีนี้มันพอเจออย่างนี้แล้วพี่คิดว่ามันจะ มีผลกับการใช้ชีวิตต่อไปนี้ของพี่ไหมครับ พอเห็นอุจจาระตัวเองเนี่ย
อ๋อมันก็ทำให้เราต้องไปปรับพฤติกรรมการกินการอยู่ เราต้องกินแบบระวังหน่อยของผัด อะไรพวกนี้เราก็ต้องเลี่ยง แล้วก็อะไรที่เป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเราก็หลบได้ก็หลบเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ในใบนี้เขาเขียนมาเขาว่าไงบ้างครับผมเป็นไงครับ
ตับนิ่วถุงน้ำดี เม็ดเลือดแดงตาย เซลล์เสียมะเร็ง ไขมันข้น แล้วกลิ่นเหม็นจากแบคทีเรีย ไขมันจากตับ
เยอะเลยเหรอครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยของพี่ครับ
ครั้งแรกครับ
เราพอเจออย่างนี้แล้วรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ไหมครับหรือว่าไงครับ
ใช่ ก็เซอร์ไพรส์
แรกก็คือว่ามีความคิดว่ายังไงครับเกี่ยวกับเรื่องการล้างพิษตับครับ
ก็
ยังไม่เชื่อ ต้องมา ดูซะก่อนว่าใช่หรือเปล่า ถูกหรือเปล่าจริงหรือเปล่าดีหรือเปล่าอะไรก่อนเข้ามาล้างพิษตับเนี่ยให้ไปประเมินผลเลือดทางร่างกายเนี่ยทุกส่วนเอาไว้ ว่าเราเคยผิดปกติหรือไม่ผิดปกติอย่างไร และพอหลังจากล้างพิษตับเสร็จแล้วก็กลับไปตรวจอีก จะเห็นผลชัดเจนมาก
ครับผม
ดีขึ้นกว่าเดิม
เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดเจนนะปรากฏอยู่ในห้องแลบ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงได้เข้ามาล้างพิษตับอยู่
แล้วก็คือการ oil pulling ก็ส่วนหนึ่งคือฆ่ามันทั้งรังเลยที่ต่อมน้ำลายทุกวันตอนนี้มันขึ้นมา ใช่ครับจะลดไวรัสส่วนนี้ลงได้นะครับ
ครับสุดท้ายนี้อาชัยหวัง ถึงผลที่จะเกิดกับคนที่เข้ามาอบรม ล้างพิษตับยังไงครับผม
ความหวังเลยใช่ไหมครับความหวังหรือความปรารถนาเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็คืออยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่าการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิต ซึ่งคนเราทุกวันนี้ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงมากๆโดยที่เราไม่รู้ว่าเราเอาอะไรมาใส่ร่างกายเราบ้างนะครับเอาอาหารที่เป็นพิษเอาอาหารที่ไม่เหมาะสมกับโครงสร้างของเรามาใส่ในร่างกายเรา ทำให้นะครับร่างกายเราเนี่ยมันพังลงอย่างรวดเร็ว นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราจึงใช้ประโยชน์จากคอร์สล้างพิษนี่แหละนะครับเพื่อที่จะทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกว่า เราควรที่จะมาดูแลร่างกายได้แล้วนะร่างกายเราสะสมของเสียมากมายสะสมโรคภัยมากมายนะครับจะทำให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพิ่มขึ้นนี่คือความปรารถนานะครับว่า เขาจะได้ดูแลตัวเองมากขึ้นจากคนที่เขากินเหล้าสูบบุหรี่เขาอาจจะลดลงหรือเขาอาจจะเลิกมันเลยก็ได้จะยิ่งดี คนที่กินอาหารพวกใส่สารเคมีมากอาหารผัดทอดอาหารที่เป็นไขมันเร็วๆเนี่ยแล้วเขาจะลดลงได้หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์ที่มีแต่
ครับ
สารเคมีมีแต่ยาปฏิชีวนะมีแต่อะไรทุกอย่างทุกวันนี้ที่มันอันตรายเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเห็นถึงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำลายร่างกายเขาอยู่เขาก็จะลดมันด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ครับ
ความรู้ที่ได้จากคอร์สล้างพิษตับในครั้งนี้ ทำให้ผมเข้าใจว่า
ค่ะ
การฟื้นฟูและเยียวยาตนเอง ด้วยวิถีธรรมชาติบำบัดนั้น
ที่ชอบให้คนสุขภาพดีเพราะแต่ก่อนทำงานเกี่ยวกับสุขภาพ
ไม่ยากเกินความเข้าใจ
ถ้าเราจะไปช่วยคนอื่นถ้าเราไม่
สามารถนำไปปฏิบัติตามได้
รู้จริงเราพูดไม่ได้แล้วเราไม่ทดลองกับตัวเองเราก็ไม่รู้
แต่จำเป็นต้องได้รับการศึกษาขั้นตอนอย่างถูกต้องเสียก่อน ภาพชีวิตในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ